ไหนมาเดี๋ยวลองดูฮะ
อ่ะถ่ายแล้วมั้ง
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวบินมาเดี๋ยวบินมา โหแบบเนิบๆเลย เอาเฉี่ยวหัวเลยป่ะ ฮะ
คันเร่งร้อยไง
จะดีเหรอเร่งร้อย เห็นป่ะ เห็นป่ะ
เห็น ซูมสุดแล้วเหรอ
อืม พอๆกับโทรศัพท์เลย ดีมันถ่ายรูปธรรมดาชัด
จะบอกมองไม่เห็นเครื่องบินหรอก
เฮ้ยแต่พอไปลงคลิปน่าจะเห็นอะ เพราะจอเนี้ยเคยลองแล้ว ถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยเหมือนไม่ชัดอะ แต่พอไปลงปุ๊บแม่งชัด
หน้าจอไม่ละเอียดพอดิ
อืม
กดถ่ายไปให้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เวลามันเดินปะล่ะ
อ่า
ลมมาแล้ว
มันเล็กเกินลำ
อืม
มองไม่เห็น เอาตอนลงด้วย
อ่า ใส่ลิโพลามไปแล้วเนี่ย
มันไม่ดังละ
ไม่ร้อนสักที มาเลยมาเลยธนส จะลงแล้ว
อ่ะหยุดหยุดหยุด กดปุ่มนี้ที
หรือกด ข้างบน